มีคนก็หลายคนว่าบอกว่าเราไปตัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยพี่ล่าอยากชี้แจงยังไงดี
ไปตัดกระเพาะมาหรือเปล่า
ชอบคำถามนี้มากเลย <laughs> เราอะอยากจะชี้แจงและให้ความรู้และสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เนาะบางบางโซเชียลนะคะออกไปเพียงเพราะเขายิงโปรโมทหรือยิง ad เห็นตอนเนี้ย เห็นตอนนี้แล้วใช่แน่ๆว่าเขาเพิ่งไปทำตอนนี้ การตัดกระเพาะเป็นวิธีทางเลือกที่พี่ล่าไม่เคยคิดที่จะเลือกเลยพี่ล่ากลัวในตอนที่พี่ล่าไปเอ่อ เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพอะค่ะ เคยถามเรื่องเขาเขาบอกว่าพี่ล่าถ้าไม่ลดน้ำหนักลงอีกอ่ะมันเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็กลัวพวกความดันในเส้นเลือดอะไรหลายๆอย่างพอเราตรวจแบบทำไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยถามหมอหมอถ้าการตัดกระเพาะอ่ะ มันปลอดมันมันดีจริงๆเหรอคะมันจะทำให้ผอมจริงๆเหรอคะที่คนที่เขาบอกการตัดกระเพาะคือสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนหมออนุมัติให้ทำและสองคนที่จะต้องตัดกระเพาะได้จะต้องมีเกณฑ์น้ำหนักที่เก้าสิบกิโลขึ้นไปแบบอัพอัพขึ้นไปและด้วยราคาที่ค่อนข้างจะแพงอยู่ สองการตัดกระเพาะจะทำให้อายุไขของเราสั้นลง ทุกทุกคนต้องทำความเข้าใจว่าคนเรามีสิบนิ้วโดนตัดออกไปนิ้วหนึ่ง คนเราเหลือเก้านิ้ว มันก็ไม่สมบูรณ์แบบสำหรับร่างกายของคนเราแล้วพี่ล่าก็เลยกลัวว่า ไม่อยากตายเลยว่ะอยากอยู่อยากอยู่นานๆอยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆสมมติถ้าเรามีเกณฑ์อายุที่แบบว่าถึงแปดสิบแต่เราไปหั่นเขาลงให้เหลือหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยเลยกลัวคำว่าตัดไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นแผลอะไรเราต้องดูแลเราต้องดูแลไปล้างคิดสภาพว่าถ้ามันต้องล้างแอลกอฮอล์หรือต้องสมานแผลทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ เห็นเขาบอกต้องมีอะไรนะรอยผ่าตัดเหรอสี่จุดใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สี่จุดซึ่ง
สองกล้อง
อ่าพี่ล่าเป็นคนห่วงผิวมากค่อนข้างจะเป็นคนห่วงกลัวกลัวการเป็นแผลแผลเป็นการที่อะไรที่มันต้องผ่าตัดแล้วแล้วเราต้องดูแลตัวเองนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือตรงเนี้ยกลัวกลัวผมจะร่วงกลัวแบบ กลัวหลายอย่างเลยเลยแบบว่าก็ถ้าใครที่เห็นแล้วบอกว่าพี่ล่าไปตัดกระเพาะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งคลิปส่งรูปส่งคลิปส่งอะไรมาเลยส่งมาเลยกล้าให้เลยล้านหนึ่ง
เออแต่แต่ก็ยังมีหลายคนแบบไม่เชื่อแบบว่า
เพราะเรายืนยันว่าเราไม่ได้ไปทำจริงๆไง
กล้าสาบานอะไรไหมหลายคนไม่เชื่อว่าท้าหน่อยสาบาน
โอ้โหนี่ฝนตกเนี่ย <laughs> ฝนตกเนี่ยเออจะให้ฉันสาบานฝนตกอยู่นะเออ
เออ เออก็บอกว่ากล้าไหมสาบานว่าเออไม่ตัดจริงไม่กระเพาะจริงอะไรเงี้ยพี่ล่า
ไม่ตัดจริงค่ะไม่ตัดจริงถึงได้กล้าท้าว่าเงินล้านหนึ่งไม่ได้หาง่ายๆนะถึงบอกว่าถ้าใครเห็นคลิปว่าพี่ล่าไปตัดนะส่งมาส่งมาเลยจ่ายเลยจ่ายสดด้วยเอาเงินล้านตั้งเอาไปเลยจ้ะหนึ่งล้านบาทรับไปเลย
เออ เออ อืม
อย่างผอมสวยอย่างนี้มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบยังคะ
จริงๆ
มีไหมจ๊ะ
อุ้ย มันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งธัญญาไปเมาอะไรบ้าง <laughs> เมาบอกว่าอย่า
เขาบอกว่ามีแบบ หนุ่มภารตะอินเดียมาขอ
บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันจะหายไปอ
ไดเรกอะไรเออ เอาเหรอี
กมันจะหายเราบอกว่าอย่าพึ่งกระโตกกระตากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความกลัวเนาะเราอะอยากโฟกัสในการทำงานแต่น้องเราอะมันตื่นเต้นเราก็ไม่รู้ว่าด้วยไซส์นี้หุ่นหุ่นนี้อะมันจะเตะตาต้องใจเขาขนาดนั้นคือเขามองเห็นเราเขาก็แบบ
เออ
แล้วเขาก็
เออ
ก็เลยบอกย่าย่าผู้ชายมองฉันว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยยังไงวะเกิดอะไรขึ้นมาจนแบบว่าเราอะไปยุโรปโทรศัพท์เราอะมันจะสแกนได้เวลาเราจ่ายตังค์อยู่ที่สนามบินด้วยความเป็น
เออ
international อี อี เอ็น แอปอะมันสแกนผ่านได้แล้วมันจะหักเป็นเงินไทยเลยอะค่ะเราก็เห็นไงเราก็ทำตอนที่เราไปทัวร์ยุโรปแต่เนี้ยในฝั่งอินเดียทำไมมันไม่ได้เราก็ติ๊กติ๊กมันไม่ได้วะทำไงมองมองหน้ากันกับน้องแล้วพูดกับมาเราไม่ต้องกินก็ได้เนาะพี่ล่าเราไปนอนไอไปรอที่ gate ก็เลยย่ามันต้องได้มันต้องได้ทันใดนั้นก็ปรากฏชายร่างงามขึ้นมา
เออ
เจ้าชายพระตา
เขาก็สแกนจ่ายให้เลยเหรอ
เขา
เขามาสแกนจ่ายให้
เขาก็เปย์
เขาเปย์เลย
โดยที่แบบ เขาเปย์เราก็แบบฮะคืออะไรไอเราก็ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา snake snake fish fish นะก็เลยว่า you take care you take care me ไรเราก็แบบอย่างงี้ นางก็บอกว่า no problem no problem เหรอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 again you pay เหรอ you pay เหรอเลยทายเย่แล้วนางก็พูดกับพนักงานแคชเชียร์ว่าแบบเหมือน take care เราแบบเธอเธอไปนั่งกับฉันได้นะก็เลยแบบย่าเราควรไปนั่งกับเขาหรือเราควรแยกนั่งวะก็เลยแบบไปนั่งคุยเพื่อที่จะแบบเออขอบคุณนะ thank you บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาก็แลกแลกกันแล้วแบบพี่ล่าพี่ล่าควรเปิดแอปไม่ก็เลยบอกไม่ไม่ย่าถ้าเขาต้องการเขาจะเขาจะค้นหาพี่เองฉันจะไม่วิ่งตามผู้ชาย
อืมก็คือคนเดียวที่เขาส่งสายตามมาตอนแรกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใช่ไหม
อืมก็คือคนนั้นเลย
ใช่ค่ะก็เลยแบบ น้องก็เลยบังคับให้เราโหลดวอตเพราะอ่าทางนั้นเขาไม่เล่นแอปนอกจาก
อ่าวัดแอปวัดแอปเขาเรียกวัดแอปอ่า
WhatsApp อ่ะเราเราก็ scammer อะไรหรือเปล่าอ่ะถ้าถ้าเป็น scammer จริงๆอย่างน้อยๆก็ เขาจ่ายตังค์ให้เราก็แค่ say thank you แล้วก็คิดตอนนั้นว่าถ้ามึงจะดูดเงินในบัญชีไปคงไม่มีเงินให้ดูดหรอกมั้งนะตอนนั้น
ได้สานต่อไหมคะ
เออตอนนี้
เออ
ได้โหลด
สั่ง
ต่อไหม
WhatsApp ไหมคะจากวันนั้น
โหลดโหลดแต่เราอ่ะพยายามโหลดแล้วทีนี้มันมันโหลดที่สนามบินไม่ได้พอกลับมาถึงบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราน่ะให้เบอร์เขาไปถูกในในใน WhatsApp
ในว่าได้หรือเปล่า
แต่เขาอะทักทักมาหาเราก่อนแต่ทีเนี้ยพอทัก
แล้วยังไง
สวยไงทีเนี้ยสวย
เอ
ลื่น
ไม่ตอบ
อ
ตัว
อ่า
แล้วอยู่ดีๆกลับเล่นตัวเราโฟกัสกับการนี้
งานทำงานของเรา
ไม่ได้คุยต่อเหรอ
เออ เออไม่สานต่อหรือว่า
คุยต่อคุยคุยต่อค่ะแต่มันมีความรู้สึกมันช้าถ้าก่อนหน้านี้คือถ้าเราโฟกัสถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ
อ่า
<laughs> เราอะโฟกัสเราก็อยากให้มันเดินทางมาด้วยกันให้คุณค่ากับเรื่องความรักและและการงานไปด้วยกันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมันสั้นจังเลยความรักในในแต่ละครั้งเราอยากมีความรักที่มันยาวๆและที่มันใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ททีเนี้ย ก็เลยแบบ มันช้าตรงที่แบบว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเราต้องก๊อปปี้คำไปแปล
ทรานสเลท
อีกทีนึง
ทรานสเลท
แล้วเราก็ต้องต้องไลฟ์ต้องขายต้องต้องหลายอย่างกับชีวิตมันไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องผู้ชายเลยและเราก็เลยคิดในใจว่าเอาวะ ถ้าดวงมันจะใช่แล้วเธอถ้าเกิดว่าใช่แล้ว มันไปด้วยกันได้จริงๆเขา
มันก็คงจะมา
เขาก็พยายามที่จะถามเราว่าเราทำงานอะไรเธอเป็น organizer เหรอเธอแบบแล้วเธอเราก็เลยว่าทำไมมันขยันถามจังเลยวะเราก็เลยแบบเอาวะลองใจดูแล้วก็เลยว่า เธอล่ะแล้วก็เลยถามเขาก่อนเขาก็เลยว่าเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า
เอ๋
อยู่ที่อาบูดาบีอยู่ดูไบใช่ค่ะก็คุย
ย
แล้วเธอล่ะก็พยายามเธอน่ะสามารถ search นะลาลาเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลาล่าโปงลางสะออน in Thailand เราก็
อ่า
search คนนั้นมันขึ้นรูปเราขึ้น พอมันขึ้นเขาฮะ you celebrity และสุดท้ายปกติเขาจะทักทุกวันเราไม่ตอบก็ทักทุกวันทักทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
และพอเรา grand opening แล้วเราก็บอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนฉันที่เธอเห็นวันนั้นน่ะเขาอะโพสต์รูปเราแล้วมันก็เป็นข่าวไปเยอะมาก แล้วก็ส่งให้เขาดูเขาก็ตกใจตั้งแต่วันนั้นที่ไปเขาก็หายไปจริงๆด้วย
หายไปเลย ไม่
หายไปเพราะเป็นข่าว
ก็เป็นข่าวอย่างนี้เหรอพี่ล่า
แล้วแล้วเราไปทักเขากลับแบบว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ค่ะไม่
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เรามีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้ามันใช่ เราอยากให้ เหมือนเหมือนเหมือนตั้งใจใหม่ว่า ถ้าวันหนึ่งอะเราใช่สำหรับเขาเขาจะตามหาเราเอง
อ๋อ
อืมมันมันเหนื่อยอะ
เพราะว่าเราเคยบอกเขาแล้วว่าไปหาใน Google เอาจะได้เจอเราง่าย
ใช่ เราใช่เราก็เลยมีความรู้สึกความจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วเราคือความจริง ถ้าเขารับกับความที่เขาจะต้องทิ้งความ private แล้วแบบ เพราะที่มันหายไปที่เราเคยคุยกับต่างชาติอะเพราะใช่ค่ะ
เออมันเป็น
เราได้เหตุผลมาเพราะว่าเขาชอบความ private การที่มีเราอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นส่วนตัวเขาโดนมองด้วยคำถาม
เออ
เอ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งที่จะต้องการที่จะมาดูแลเราอยู่กับเราเป็นเนื้อคู่เราเป็นคู่ครองเราอ่ะเขาจะต้องรับในความเป็นเราและเข้าใจเราให้ได้ แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนก็เขาเรียกว่าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเขาต้องการเราเขาก็ต้องมาหาเรา
ๆแล้วอย่างหน้าตาเขาสเปคเราไหมคะ
ใช่
<laughs> คือรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่เออแต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่ขาว เราเป็นคนชอบความขาว
อ๋อ
แต่ด้วยหุ่นของเขาเสียโซะมาก
หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ได้
คมเลยใช่ไหม
ที่จริงก็อยากจะโพสแหละกลัวคนไปตามหาอีกเออ
อ๋อเพราะเรามีรูปเขา
มีรูปเขาแล้วเราเห็น
ได้เซลฟี่กันไหมได้เซลฟี่กันไหม
คือแบบ ไม่ย่ามันแอบถ่ายไอ้เราก็คิดแบบว่ามันก็เจอกันครั้งเดียวคงไม่ได้เจอกันอีกหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาทักทุกวันจริง
อ๋อ
ๆแต่
ถ้าวันหนึ่งเขามาไทยพร้อมที่จะไปเดทกับเขาไหม
ไปเด็กกับเขาไหม
แต่เราก็บอกเขาอยู่เราก็ต้องเลี้ยงขอบคุณเขาแต่ก็เป็นมื้อที่แบบว่าถูกๆแต่ก็แพง
ถ้าเขาทักกลับมา อ๋อ แปลว่ามือที่เขาจ่ายให้ค่อนข้างแพง
ก็น่าจะประมาณหกพันก็สองคนพี่น้องอ่ะน่าจะหกพันกว่าบาทนะคะก็
อ๋อ
ก็เบียร์เบียร์แก้วใหญ่อะ
เออเออ
<laughs> แล้วก็ข้าวด้วยแต่ก็ประมาณคนละสามพันกว่าบาทอะใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ล่าครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่ฝาก ผ่านอะไรบ้าง
พี่ลาล่าค่ะตรงกลางค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสาม